เบิ่งผู้หนึ่งนอน ผู้หนึ่งไปนอนเทิงกว่าอีก <laughs> แตงไทไปนอนยังหันแตงไทหนามาเนี่ย ไปนอนยังหันไปนอนทั้งหมอนยายเลยบ่ เออ เว้ยเอายังเอาบอกเอาเว้าเอาเว้า เอาเว้า เอายังบอกก่อน
เป้าอยู่เด้
เอ้ยเดี๋ยวเบิ่งกันสิเว้า เอาเว้าก่อนบอกก่อนเอาเอา เอาเอา เอาเฮ็ดปากเร็วๆเฮาเฮา บอกก่อน เออเอาเฮาเฮาเอาเร็วๆเอาเว้าใกล้ๆก็ได้เอาเอาเฮาเฮา
เอาขนมมาดู
เอาเว้าเว้า
เอาขนมมาเร็ว
เอาเว้าเอาเอา เอาบอกก่อนเอา
อันนี้เว้าอยู่นี่
เออเอา เออเอายังเอายังบอกไหมบอกไหมไม่ได้ยินน่ะ
เอายังอ่ะเอายัง
เอาแห้งๆ
เว้าคอยให้
เอาแห้งๆบอกไหมบอกแห้งๆแหม บอกแห้งแหม
เอานม
เอาเว้ยเฮ็ดปากดีๆเอาบอกแห้งๆเอาเร็วๆ
เอานม เอานมมาเร็ว มึงซ่อมแม่ เอานม
เอาบอกแห้งๆเอาเอาเอา
เอาขนม
เอาเร็วๆเอาบอก จะเป็นบอกคอยเว้ย
เอาหยังก่อนลูกเอาหยัง เว้าดูเว้าดูเอาหยัง อยู่ใส่ขนม